สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมครับกลับมาในครัวนะครับแล้วก็เตรียมหนึ่งเมนู ไว้สำหรับให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตามกันดูอีกครับวันนี้เราจะทำเส้นดำเหมือนเส้นสปาเกตตี้สีดำแบบนี้นะครับเรียกว่าผัดขี้เมากับปลาแซลมอนครับผมมีเส้นดำอย่างนี้เดี๋ยวผมจะต้องต้มเส้นเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีนะครับแล้วก็พักเอาไว้ตัวเส้นผมจะใช้น้ำมันที่ผัดรวมกับพริกขี้หนูแห้งทอดไปกับน้ำมันนะครับแล้วก็พอเหลืองเสร็จแล้วเราก็ออกมาพร้อมกันเนี่ยเราแยกพริกออกมาก่อนนะครับแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปในน้ำมันที่กำลังร้อนอยู่ให้เขากรอบแล้วก็พักเอาไว้ส่วนพริกเอามาตำให้ละเอียดแล้วเขารวมกันครับเป็นน้ำมันพริกกับใบโหระพาอันนี้เนี่ยเราจะผัดพอลวกเส้นเสร็จแล้วผมก็จะเอาเส้นเนี่ยผัดกับน้ำมันนี้นะครับแล้วพักเอาไว้ส่วนตัวซอสเนี่ยผมจะมีกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูมะเขือเทศมีเห็ดใบมะกรูดและมีใบกะเพรามีพริกไทยอ่อนจากนั้นเสร็จแล้วผมจะทำปลาแซลมอนเนี่ยครับทอดให้กรอบเลยแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับเส้นดำผัดขี้เมาของผมนี่แหละครับฉะนั้นผมจะหั่นปลาให้เป็นชิ้นผมขอท้ายเกือบสุด นั่น เรียบร้อย ผมได้ปลาเรียบร้อยยังไม่ทำอะไรกับปลานะครับเพราะปลาเราต้องทอดให้สุกแต่ว่าเรารอน้ำตรงนั้นในระหว่างเดียวกันเนี่ยผมก็จะดูเรื่องส่วนผสมที่เป็นของ ซอสกันครับผมมีมะเขือเทศ ผมจะหั่นให้เป็นลูกเต๋านะครับ เรียบร้อยเป็นลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วผมเด็ดพริกหน่อย เยอะๆหน่อยจะได้แซ่บๆครับ ตอนนี้น้ำผมเดือดแล้วผมก็จะใส่เส้นลงไปห้า หรือหกนาทีนะครับ จับเวลาแล้วครับ ห้านาทีเอาละครับพริกผมเด็ดเรียบร้อยครบหมดแล้ว ฉะนั้น ขาดอีกอย่างครับกระเทียม กระเทียมเล็กก็ตำไปเลยทั้งหัวได้เลยนะครับ กระเทียมใหญ่ผมก็แกะหน่อย เพราะเปลือกกระเทียมใหญ่จะ แข็งกว่ากระเทียมเล็ก เราก็ใช้แต่เนื้อ ใส่กระเทียม แล้วก็พริกลงไปโขลก โขลกเรียบร้อยเราจะมาผัดไฟอ่อนๆบน เตาอันนี้นะครับผมมี น้ำมันใส่ลงไป พริกกระเทียมที่อยู่ในครกที่ตำของเรา ลงใส่ในน้ำมันสังเกตว่าผมไม่ได้ให้น้ำมันร้อนเช่นเคยนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้น้ำมันกระเด็น เราก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ ขอดูนิดนึง ขออีกนิดนึงขอหกนาทีนี่เพิ่งผ่านไปห้านาที เริ่มหอมแล้วครับพอหอมแบบนี้แล้วเราก็เตรียมเนี่ยมะเขือเทศของเราครับใส่ลงไป เอาละผมเชื่อว่าเส้นเราก็จะใช้ได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องให้เส้นเนี่ย ยุ่ยเกินไปหรือสุกมากเกินไปนะครับ น้ำมันที่เราจะผัดเขาก็ใส่หน่อยได้น้ำมันพริกนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะหั่นเห็ดเป็นเห็ดฟางนะครับ พอใส่เห็ดไปแล้วเนี่ยผมก็จะมี น้ำตาลด้วยครับ อืมเป็นน้ำตาลปี๊บครับใส่ลงไป เสร็จแล้วก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยหน่อยครับ คนให้ทั่วให้เข้ากันครับจากนั้นเสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำปลาครับแน่นอนครับใส่ตอนซอสที่เขาเดือดๆอยู่แล้ว ใบมะกรูดฉีกใส่ลงไปครับพริกไทยอ่อน ใบกะเพราครับ ผมจะลดไฟและให้เขา เดือดเบาๆในระหว่างเดียวกันเนี่ยผมก็จะเอาน้ำมันทอดปลาของเรา เอาละครับซอสผมได้แล้วนะครับผมก็จะ พักเอาไว้ ผมจะ โอเคผมจะทอดปลากระทะนี้นะครับแซลมอนที่เราหั่นเอาไว้เมื่อกี้เรียกว่าทั้งหนังเลยเดี๋ยวจะทอดหนังก่อนให้กรอบครับ เอาละ ปลาเรา ปลาเราเริ่มสุกเรียบร้อยท่านผู้ชมครับปลาได้แล้ว ปลาออกแล้วผมก็จะเอาน้ำมันเก็บไว้ก่อน เสร็จแล้ว น้ำมันกับพริกผมใส่ในนี้แล้ว เส้นของเราก็จะใส่ลงไปในกระทะครับ ผัดให้พริกกับน้ำมันแล้วก็เส้นเข้ารวมกันนะครับ เอาละ เส้นผมได้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้น ผมได้ซอส เส้นได้แล้วผมก็จะมีปลาลง ใบมะกรูดให้เขียวๆผักชี ที่ยังมีความเป็นไทยเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นเส้นดำผัดขี้เมากับปลาแซลมอนครับอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวชิมครับ เส้นผมก็ผัดใส่ที่เป็นน้ำมันพริกได้พอคำได้ซอสแล้วก็ได้ปลา เส้นเรามีพริกเผ็ดๆนะครับหรือน้ำมันพริกตัวตัวซอสเนี่ยได้ความสดของมะเขือเทศแล้วก็เผ็ดของพริกที่ใส่ลงไปเป็นพริกขี้หนูสวนครับกับกระเทียมเห็ดฟางเนี่ยหนึบๆนะครับส่วนกลิ่นเนี่ยก็จะได้มาจากใบกะเพราที่เราใส่ไปด้วยเพราะฉะนั้นปลาผมจะสังเกตนะครับปลาผมจะไม่ปรุงรสเลยเพราะว่าผมอยากจะให้ปลาเนี่ยมีความสดของตัวปลาแต่ก็จะมีซอสแล้วก็พริกพวกนี้จะทำรสชาติให้ปลาเนี่ยกลมกล่อมกับเส้นไปเหมือนกันเอาละครับท่านผู้ชมครับผัดขี้เมาของผมเนี่ยถ้าพูดถึงเราแยกเป็นสามส่วนคือมินปลาใช่ไหมครับเส้นแล้วก็ซอสตัวซอสเนี่ยถ้าเรียกว่าเราผัดรวมกันเอาปลามาใส่เส้นแล้วใส่ซอสลงไปผัดเนี่ยก็เป็นผัดขี้เมาธรรมดาแบบที่เราได้เห็นกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าผัดขี้เมาธรรมดาเนี่ยเราเอาซอสแบบนี้แยกเอาไว้เลยแล้วเราค่อยหาปลาหรือกุ้งต่างหากทำซอสเก็บไว้ก่อนแล้วถึงเวลาเราอยากจะทานขึ้นมาก็เอาเส้นมาเอาเอาเนื้อสัตว์มาแล้วก็มาผัดรวมกันก็ได้หรือว่าทำแบบผมนี่ก็ได้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเรียกว่ามีเทคนิคต่างๆในรายการยอดเชฟไทยเนี่ยเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันชมทุกวันเสาร์ เก้าโมงสิบห้า ตอนเช้านะครับทางช่องห้าเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับสวัสดีครับ